ทีมงานทำ Visual Effect นะครับเผยว่าการร่วมงานกับทาง Marvel Studio เนี่ยคือการทำงานที่ย่ำแย่มากๆครับ
Film Force SHOT NEWS
ผมไม่พูดชื่อเขาแล้วกัน เพราะว่าผมอ่านชื่อเขาไม่ถูกนะฮะ DHRUV อ่านว่าอะไรวะ Drew อ่านยากอะชื่ออ่านยาก หนึ่งในทีมทำ Visual Effect ที่ได้ร่วมงานกับทาง Marvel Studio นะครับ ได้ออกมาเปิดเผยความเห็นของเขาผ่านทาง Twitter เกี่ยวกับการดูแลโปรเจกต์ต่างๆของทางค่าย ซึ่งเขากล่าวว่าการทำงานกับ Marvel Studio ในตอนนี้มันกดดันให้เขาอยากลาออกมากๆ เนื่องจากกองงานที่มากมายเกินกว่าจะรับไหว และต้องทำให้เสร็จทันเวลา แต่ค่าแรงที่ได้นั้นไม่คุ้มค่าเอาซะเลยครับเขาให้สัมภาษณ์เอาไว้น่าสนใจนะครับว่าการทำงานกับทาง Marvel เนี่ยทำให้ผมอยากลาออกจากวงการ Visual Effect มากๆเลยครับ พวกเขาคือลูกค้ายอดแย่ และผมก็เห็นเพื่อนร่วมงานหลายคนแล้วที่แตกสลายกับงานล้นมือแบบนี้ ในขณะที่ Marvel มีเงินเต็มกระเป๋า ซึ่งหลังจากที่โพสต์ของ Govil นะครับมีการเผยแพร่ออกมาก็ทำให้ทีม Visual Effect เนี่ยต่างเริ่มออกมาแสดงความคิดเห็นมากขึ้น และดูเหมือนว่าพวกเขาก็เห็นด้วยเหมือนกันว่า Marvel Studio มีระบบการผลิตและทีมบริหาร Visual Effect ที่แย่ที่สุดเลยครับ พวกเขาไม่สามารถแก้ไขรูปลักษณ์ของโชว์ได้ก่อนกำหนดเวลา ศิลปินที่ทำงานให้ Marvel Studio ไม่รับค่าตอบแทนเทียบเท่ากับที่พวกเขาทำงาน ด้วยเหตุผลต่างๆเหล่านี้อาจเป็นปัจจัยที่ทำให้เอฟเฟกต์ของภาพยนตร์และซีรีส์ช่วงหลังนั้นดูไม่เนียนและเหมือนรีบทำมากๆ และตอนนี้ยังไม่มีอัปเดตความเคลื่อนไหวของทางค่ายที่จะต้องออกมาแก้ไขแก้ต่างแต่อย่างใดนะครับ ว้าว ที่ผมบอกว่ามันน่าสนใจเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยใครจำได้บ้างว่า Marvel Studio เรื่องอะไรวะ ผมจำไม่ได้ว่าเรื่องอะไรนะ แต่จำได้ว่ามันเพิ่งทำ CG เสร็จเมื่อต้นอาทิตย์ก่อนที่หนังจะเข้าฉาย Spider-Man No Way Home ป่ะหรือว่า Doctor Strange in the Multiverse of Madness นี่แหละ ผมจำไม่ได้ว่าเรื่องอะไรนะฮะ แต่จำได้ว่าเขาเพิ่งทำ CG เสร็จก่อนที่หนังมันจะเข้าฉายรอบสื่อที่อเมริกา แสดงว่านักพากย์ของเราเนี่ยไม่ได้พากย์ตัวที่เป็น CG เสร็จนะ แล้วทำไมเหตุการณ์แบบนี้มันถึงเกิดขึ้นบ่อยๆ ทำไมเหตุการณ์แบบนี้มันถึงเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกในช่วงหลังๆที่ผ่านมาเนี่ย เหตุการณ์ที่ CG ยังทำไม่เสร็จ ทั้งๆที่หนังมันจะเข้าฉายเนี่ย มันก็คือต้นเหตุมาจากการบริหารจัดการเวลาของทีมงาน Visual Effect นี่นะครับ ที่ไม่สามารถจัดการเวลาให้กับคนทำงานได้อย่างเต็มที่ คนทำงานก็ต้องมาอดตลับขับตานอน เพื่อที่จะทำงานตรงนี้ขึ้นมา เพื่อให้หนังมันออกฉายอย่างเต็มที่ แล้วเขาด้วยความมีจรรยาบรรณของวิชาชีพของเขาอ่ะ ผมว่าจรรยาบรรณของวิชาชีพของเขาเขาคงไม่มีใครอยากปล่อยงานไม่ดีออกมาหรอก หลังๆมาก็สังเกตได้นะครับ ไม่รู้คนอื่นสังเกตหรือเปล่านะ แต่สำหรับผมผมเป็นคนหนึ่งที่สังเกตได้เลยว่า CG ของทาง Marvel Studio อะลอยเยอะเลย ใครดูซีรีส์ Miss Marvel แล้วบ้าง ค่อนข้างลอยเยอะนะครับ Thor Love and Thunder นี่ลอยค่อนข้างเยอะนะครับลอยเยอะเลยนะครับ ไม่รู้จะพูดยังไงนะ แต่ว่าผมก็เห็นใจทีมงานทำ Visual Effect ที่เขาออกมาพูดแบบนี้น่าจะเหลืออดจริงๆ แล้วก็น่าจะเป็นหนึ่งในเรื่องที่ Marvel Studio จะต้องมีการปรับปรุงแก้ไข เพื่อที่จะให้งานตัวเองเนี่ยออกมาให้ดีที่สุดในแบบที่มันควรจะเป็น ในแบบที่เป็นมาตรฐานของทาง Marvel Studio
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel